สวัสดีจ้า เอาแว่นออกกันนะ มื้อนี้เป็นวันหยุดของน้องเหมียวอีกมื้อหนึ่งจ้า ตอนนี้กะคือเก่าเช่นเคยจ้ะ กะขับรถมาชายหาดแถวใกล้ๆบ้านจ้ะ กะพักผ่อนเนาะ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่า อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงหลายจ้ะ รู้สึกได้เลยว่าทุกครั้งที่ฝนตกเนี่ย อากาศเนาะค่ะ มันจะเย็นไปเรื่อยๆจั่งซี้แหมค่ะ ก็เลยต้องฟ้าวหาเวลาออกมาอยู่กับธรรมชาติมาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ถึงกับว่าเที่ยวดอกค่ะ เพราะมันก็แถวบ้านจ้ะ ขับรถห้านาทีสิบนาทีก็ถึงเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องพยายามใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ค่ะ ช่วงหน้าร้อน ถ้าอากาศกำลังดีบ่ลมแรงก็พาเจ้าของออกจากบ้านเนาะค่ะเนาะ ห่อข้าวไปกินนำปิกนิกเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ เดี๋ยวไปนำกันเลยจ้า โอเค ในกระเป๋าละ ไปจ้าไป ที่เก่าที่เดิม นี่จ้ะ วิวเก๋ๆเนาะ ตรงนี้เขาห้ามคนขี่รถเข้ามาเนาะค่ะ เฉพาะ อ่า คนที่เพิ่นอาศัยอยู่ในบริเวณนี้เนาะค่ะ สามารถขี่รถเข้ามาได้ เราเป็นคนนอกก็บ่สามารถที่สิขับรถเข้ามาได้เนาะค่ะ ก็เป็นทางสาธารณะอยู่ แต่ว่าก็มีส่วน อ่า ของ อ่า ส่วนตัวเนาะค่ะ Hur kallt var det då? Ja.